นวนิยายชุดเสือดำ จากบทประพันธ์ของปออินทรปาลิต ในตอน โจรผู้ดี คนสนิทของบุญมากได้ไปพบเสือดำที่บ้านพักนอกเขตเทศบาล นำจดหมายซึ่งมีข้อความสั้นๆไปให้ขุนโจรปรากฏความว่าบุญมากมีธุระสำคัญยิ่งขอเชิญให้เสือดำไปพบเขาที่บ้านก่อนพลบค่ำวันนี้ ดังนั้นในราวสิบหกนาฬิกาเขาก็พาเจ้าหวดสมุนของเขาคนหนึ่งมุ่งตรงไปหาบุญมากเพื่อนผู้มีพระคุณต่อเขาทันที บ้านของบุญมากเงียบเหงา เมื่อเขาก้าวขึ้นมาบนเรือนเขาเลยเห็นเจ้าของบ้านนั่งเคร่งขรึมอยู่ที่หน้าระเบียงเรือนตามลำพังมีขวดเหล้าตั้งอยู่บนเสื่อผืนเล็กและจานกับแกล้มอีกสองจาน บุญมากเพ่นพรวดลุกขึ้นยืนเมื่อเลยเห็นขุนโจรเพื่อนรักของเขา มาสีดำกันกำลังรอพบแกอยู่ทีเดียว ขุนโจรยื่นมือให้เจ้าของบ้านจับแสดงความเป็นมิตรอันสนิทสนม ตั้งใจมาตั้งแต่บ่ายแต่เห็นว่ามาร้อนเหลือเกินเลยมาเย็นไปหน่อยขุนโจรพูดยิ้มยิ้มมีธุระอะไรที่จะใช้กันเหรือบุญมาก บุญมากจูงมือขุนโจรพาไปนั่งที่ระเบียงหน้าเรือนร้องตะโกนเรียกคนของเขาให้จัดโซดาและกับแกล้มมาเพิ่มโดยเร็วเจ้าหวดถือโอกาสเลี่ยงเข้าไปในครัวทางด้านซ้ายของตัวเรือนเพราะคนของบุญมากหลายคนพากันจับกลุ่มในครัวนั้น แกมาก็ดีแล้วเสือดำกันจะมาคับให้แกร่วมกินข้าวเย็นกับกันด้วย ขุนโจรหัวเราะไม่ต้องมาคับหรอกวะบุญมากมาหาแกทีไรกันไม่เคยหิ้วท้องกลับไปเลยบะวันนี้เล่นตราขาวเชียวนะหลักฐานจริงเว้ยเพื่อนเรา บุญมากอมยิ้ม ดื่มเพื่อรับการปล้นของไอ้จอนยังไงล่ะ ไอ้จอนเสือดำครางเบาๆเขารู้ดีว่าจอนคือไอ้เสือจอนที่กำลังมีชื่อเสียงโด่งดังในจังหวัดกาญจนบุรี แกหมายความว่ากระไรบุญมากกันยังไม่เข้าใจอะไรเลยที่แกพูดเนี่ย กันกำลังจะเล่าให้ฟังเดี๋ยวนี้แหละเสือดำที่กันเชิญแกมาพบก็เพื่อจะบอกแกว่าบัดเนี้ยถึงเวลาแล้วที่กันจะขอความช่วยเหลือจากเพื่อนเอาดื่มนี่เสียหน่อยแล้วค่อยคุยกัน ขุนโจรยกแก้ววิสกี้โซดาขึ้นดื่มครึ่งแก้ววางแก้วลงบนพื้นแล้วพยักหน้ากับเพื่อนร่วมสาบานของเสือมเหสวนซึ่งเป็นเพื่อนเกลอของเขาเช่นเดียวกัน กันกำลังเข้าใจว่าเสือจรมันคิดจะปล้นบ้านแกใช่ไหมบุญมาก ถูกแล้วเสือดำเมื่อเช้าเนี่ยไอ้จรใช้คนนำจดหมายมาถึงกันขอเงินกัน สี่พัน บาทอ้างว่าจะนำไปชำระค่ากระสุนปืนซึ่งพ่อค้าของเถื่อนที่นครปฐมนำมาขายให้มัน เสือดำลืมตาโพลงและแกว่ายังไงบุญมาก กันก็ได้ตอบปฏิเสธไปว่าเวลานี้เงินของกันกำลังขาดมือจึงไม่อาจจะให้ความช่วยเหลือได้คนของไอ้เสือจรได้ฝากคำพูดของไอ้จรไว้กับกันว่าเมื่อกันปฏิเสธไอ้จรก็คงจะมาพบด้วยตนเองเพื่อพิสูจน์ความจริงว่ากันมีเงินพอที่จะให้มันหรือเปล่า ใบหน้าของเสือดำเคร่งขรึมทันที พูดอย่างนี้ก็ขู่กันสิวะไอ้จรมันจะวิเศษมาจากไหนเอาบุญมากให้มันปล้นการรับมือก็มันเองกันพร้อมแล้วที่จะตายแทนแกบุญมากมันเป็นโอกาสอันดีงามที่กันจะได้ตอบแทนบุญคุณของเพื่อนในคราวนี้ไม่ต้องวิตกเป็นทุกข์หรอกบุญมากกันจะลบลายเสือไอ้จอนเอง บุญมากมีสีหน้าชุ่มชื่นขึ้นทันทีขอบใจแกมากเสือดำไอ้จอนมันมีเจตนาจะลูบคมกันชัดๆแกไม่รู้เรื่องอะไรกันจะเล่าให้แกฟังแกคงจะแปลกใจถ้ากันจะบอกว่าหัวหน้าโจรคนสำคัญในจังหวัดเนี่ยก็คือไอ้สิงโตที่ฉาปากกับแกในร้านเหล้าเมื่อคืนวันเสาร์นั่นแหละไอ้จอนและก็หัวหน้าพวกปล้นอีกหลายคนล้วนแต่เป็นบริวารของสิงโตทั้งนั้นแต่สิงโตน่ะอยู่หลังฉากเป็นผู้ออกทุนและก็อาวุธให้เมื่อปล้นใครได้สิงโตก็ได้รับส่วนแบ่งอย่างงามทุกครั้งไปสิงโตกะกันกินเหลี่ยมกันมาตั้งนานแล้วเพราะมันกะกันต่างก็มีอิทธิพลในทางนักเลงพอๆกันเมื่อวานเนี่ยกันพบสิงโตที่ตลาดกันได้พูดแสดงความเสียใจที่มันถูกไอ้หนุ่มแปลกหน้าคือแกลูบคมมันไอ้สิงโตหาว่ากันเยาะเย้ยหวุดหวิดจะเตะปากกันขึ้นแล้วพอเช้าวันเนี้ยไอ้จอนก็ใช้คนนำจดหมายมาให้กันเพื่อนรักกันสบายใจแล้วละเมื่อแกรับปากกันว่าแกจะช่วยเหลือป้องกันทรัพย์สมบัติของกันและก็ตัวกัน ขุนโจรยกแก้ววิสกี้ขึ้นดื่มอีกแล้วจุดบุหรี่สูบมวนหนึ่ง กันขอรับรองว่าตราบใดที่กันยังมีชีวิตอยู่ไอ้จอนจะลูบคมแกไม่ได้เป็นอันขาดกันยอมตายถ้าหากว่าไอ้จอนปล้นแกได้เอาละกันจะได้เตรียมพร้อมรับมือไอ้จอนตั้งแต่บัดนี้แกเล่าเรื่องไอ้จอนให้กันฟังสิมันเป็นคนที่ไหนอายุสักเท่าไหร่มีอิทธิพลใหญ่ยิ่งแค่ไหนกันน่ะเพียงแต่ได้ยินชื่อมันแค่นั้น บุญมากก็ว่าไอ้จอนอายุรุ่นราวคราวเดียวก็แกนั่นแหละ เป็นคนท่าม่วงเพิ่งเป็นไอ้เสือได้สามสี่เดือนมานี่เองแต่เคยเป็นนักเลงหัวไม้และเมื่อก่อนก็เคยขับรถสองแถวแทงเพื่อนกรรมกรคนหนึ่งตายเพราะแย่งผู้โดยสารกันที่บ้านโป่งหลังจากนั้นไอ้จอนก็ประกาศตัวเป็นเสือคุมสมัครพรรคพวกเข้าปล้นสามสี่ครั้ง และทุกครั้งเจ้าทรัพย์ถูกฆ่าตายอย่างโหดร้ายเมียของเจ้าทรัพย์รายหนึ่งถูกฉุดคร่าไปข่มเหงน้ำใจในป่าจนต้องตายเพราะความทารุณตำรวจกำลังติดตามสังหารไอ้จอนอยู่กันกล้าพูดได้เต็มปากว่าอิทธิพลของไอ้สิงโตเกิดขึ้นได้ก็เพราะไอ้จอนเป็นสมุนแขนขวานั่นเองใครๆก็รู้กันทั้งนั้นว่าไอ้จอนเป็นลูกน้องของเจ้าสิงโต เสือดำนิ่งฟังด้วยความสนใจ ไอ้สิงโตร่ำรวยมากเชียวเหรอบุญมากแน่นอนเสือดำเขาลือกันว่าสิงโตมีเงินฝากแบงก์กรุงเทพหลายแสนมันขึ้นล่องกรุงเทพอยู่เสมอตามปกติไอ้สิงโตทำนาบนหลังคนออกเงินนี่เขากู้รับจำนองบ้านและก็ที่ดินไร่นา ถ้าอย่างนั้นไอ้สิงโตคงมีเงินสดติดอยู่กับบ้านไม่ต่ำกว่าแสนบาท คงจะเป็นอย่างนั้นแหละบุญมากเห็นพ้องด้วย ขุนโจรหัวเราะออกมาได้ ดีละกันจะสังหารไอ้จรก่อนแล้วก็จะปล้นไอ้สิงโตจับมันโกนหัวสักซีกหนึ่งเป็นยังไงวะบุญมากมันจะได้เดินถนนไม่ได้ คราวนี้บุญมากหัวเราะออกมาดังๆ แกถนัดจับคนโกนหัวไม่เหตุสวนคนแรกก็ถูกแกกล้อนผมขณะที่เป็นคู่อาฆาตกันอยู่ เมื่อเร็วๆเนี่ยผู้บัญชาการเรือนจำสุพรรณบุรีถูกโกนหัวอีกคนหนึ่ง แล้วเขาก็ขยับตัวเข้ามาชิดขุนโจรเสือดำในระหว่างสองสามวันเนี่ยขอให้แกพาพรรคพวกของแกมานอนค้างอยู่กับกันที่นี่เถอะกันเชื่อเหลือเกินว่าไอ้จรต้องเข้าปล้นกันแน่ๆได้บุญมากไม่ได้ขัดข้องเลยกันจะฟาดกับไอ้จรเองกลัวว่ามันจะไม่เข้าปล้นเท่านั้นแหละเอาละวะถึงคราวแล้วที่กันจะประกาศตัวให้ชาวเมืองการู้เสียทีว่าบัดนี้เจ้าพ่อแห่งสุพรรณบุรีได้เสด็จเข้ามาสิงสถิตอยู่ในเมืองกาแล้วพวกเสืออื่นๆมันจะได้สะดุ้งสะเทือนบ้างแกจะบอกกันได้ไหมล่ะว่าไอ้จรเวลานี้มันหลบซ่อนอยู่ที่ไหนกันอยากจะพบกับมันมาก กันรู้แต่เพียงว่ามันอยู่หลังวัดแห่งหนึ่งแต่ว่าเจ้าเปลี่ยนคนของกันดูมันจะรู้ที่อยู่ของมันดีตอนนี้กันใช้ให้มันไปซื้อของที่ตลาดประเดี๋ยวมันก็คงจะกลับล็อก เอ้าอีกแก้วเธอวะดำต่อจากนั้นขุนโจรกับบุญมากก็สนทนากันและดื่มเหล้ากันอย่างเงียบๆขวัญและกำลังใจของบุญมากดีขึ้นมาก สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเศษใกล้จะพบค่ำแล้ว ขุนโจรก็ปรากฏตัวขึ้นในบริเวณวัดร้างแห่งหนึ่งทางทิศใต้ของตัวเมืองเขาเพิ่งมาจากบ้านบุญมากเมื่อสักครู่นี้มากับเจ้าเปลี่ยนซึ่งเป็นคนรูปร่างล่ำสันคนหนึ่งเป็นคนรับใช้เก่าแก่ของบุญมากนั่นเอง เสือจรไม่มีอะไรที่น่ากลัวสำหรับเสือดำเลยดังนั้นเขาจึงชวนเปลี่ยนมาสืบบ้านพักของเสือจรทั้งทั้งที่บุญมากกับเจ้าหวดได้พยายามคัดค้านเขาไว้แต่ก็ไม่สำเร็จ ออกจากบ้านบุญมากเขาพาเปลี่ยนกลับไปบ้านพักของเขาก่อนเพื่อนำ เอ็ม ทรี กระบอกใหม่เอี่ยมของเขาติดตัวมาด้วยซึ่งบัดนี้มันอยู่ในกระเป๋าเสื้อขนาดใหญ่ที่เขาถืออยู่ในมือแล้ว ทั้งสองหยุดยืนอยู่ข้างเจดีย์ร้างองค์หนึ่งอันเป็นที่ลับตาคนและไม่ใครจะมีคนสัญจรไปมาเสือดำกล่าวกับเปลี่ยนเบาๆน้องชายข้าจะรอคอยแกอยู่ที่เนี่ยแกพยายามไปสืบหาบ้านไอ้จอนให้ได้และถ้าพบตัวมันบอกกับมันเถอะว่าเสือดำแห่งสุพรรณบุรีต้องการจะขอพบโดยเฉพาะขอให้มันออกมาพบข้าที่นี่เข้าใจไหมครับพี่ดำพี่ดำคอยอยู่ที่นี่นะครับเออไปเถอะน้องชายอย่าเพิ่งพูดอะไรให้มากไปกว่าที่ข้าสั่งล่ะ คนรับใช้ของบุญมากรับคำแล้วเดินไปจากที่นั่นโดยเร็ว ขุนโจรเดินเตร่ไปมาใช้เวลาว่างมองดูความงดงามขององค์เจดีย์เพลิดเพลินกับธรรมชาติอันรื่นรมและสงบเงียบในเขตวัด ซึ่งปรากฏว่ามีพระภิกษุจำพรรษาอยู่ในวัดเพียงสามสี่รูปเท่านั้น แล้วเสือดำก็ทรุดตัวนั่งพักผ่อนบนบันไดองค์เจดีย์นั้นเขาตกลงใจว่าเขาเสี่ยงภัยมาพบกับเสือจรก็ต้องการจะบอกให้เสือจรทราบว่าบุญมากเป็นเพื่อนร่วมชีวิตของเขาถ้าหากว่าเสือจรปรารถนาที่จะเป็นมิตรกับเขาแล้วก็ขอให้เลิกล้มความคิดที่จะปล้นบุญมาก การเจรจาด้วยสันติวิธีเช่นนี้เสือดำคิดว่าคงจะเป็นผลและดีกว่าที่จะต้องปะทะให้เสียเลือดเนื้อด้วยกันทั้งสองฝ่าย เสียงฝีเท้าใครคนหนึ่งวิ่งใกล้เข้ามาเสือดำรีบลุกขึ้นยืนเปลี่ยนวิ่งเลี้ยวมุมเจดีย์กระหืดกระหอบเข้ามาหาเขา พี่ดำได้เรื่องแล้วครับขุนโจรขมวดคิ้วย่นอะไรโว้ยเปลี่ยนเปลี่ยนละล่ำละลัก ไอ้จอนครับไอ้จอนกับสมุนหกคนของมันกำลังทำพิธีเซ่นไหว้ศาลเพียงตาในป่าช้าผมเห็นเข้าก็รีบวิ่งกลับมาบอกพี่มันควรจะกระปล้นนายของผมคืนวันนี้แหละครับ เสือดำนิ่งอึ้งไปสักครู่แล้วล้วงมือลงไปในกระเป๋าเสื้อหยิบ เอ็ม ทรี คู่มือของเขาขึ้นมาจัดแจงบรรจุกระสุนและยืดเหล็กพานท้ายออก ดีแล้วไอ้น้องชายถ้าอย่างนั้นข้าจะยิงไอ้จอนและก็พรรคพวกของมันทิ้งซะก่อนที่มันจะเข้าปล้นเพื่อนรักของข้าไปเปลี่ยนพาข้าไปพบมันเดี๋ยวนี้แหละ เปลี่ยนถอนหายใจหนักๆพูดอ้อมแอมพี่ดำคนเดียวเท่านั้นผมเองก็ไม่มีปืนเสือดำหัวเราะลั่นยกมือตบบ่าคนรับใช้ของเพื่อนไอ้น้องชายเองอย่าขี้ขลาดตาขาวนักเลยวะเองรู้จักข้าดีแล้วไม่ใช่เหรอไปข้าจะยิงไอ้จอนกับพรรคพวกของมันให้เองดูเสืออย่างไอ้จอนน่ะมันเสือปลาเว้ย เปลี่ยนยิ้มออกมาได้เขาพาขุนโจรออกไปจากองค์เจดีย์หักเดินลัดตัดตรงไปทางป่าช้าสักครู่ก็มาถึงป่าละเมาะแห่งหนึ่งทางด้านหลังของวัดเปลี่ยนพาเสือดำบุกเข้าไปทั้งสองพยายามเดินบุกเข้าไปอย่างเงียบที่สุดจนกระทั่งมาถึงบริเวณที่ราบแห่งหนึ่ง เสือดำกับเปลี่ยนก็เลยเห็นชายฉกรรจ์เจ็ดคนกำลังทำพิธีสาบานตัวต่อหน้าศาลเพียงตาปืนยิงเร็วและดาบวางอยู่ข้างศาล เปลี่ยนกับเสือดำแอบอยู่เบื้องหลังพุ่มไม้ใบบังแล้วเปลี่ยนก็กระซิบกระซาบบอกขุนโจร ไอ้คนที่นั่งกลางสวมเสื้อกั๊กลงยันสีแดงนั่นแหละครับไอ้จอนเขาพยักหน้ารับทราบน้องชายกันจะยิงเผาคนไอ้พวกนี้ถ้าหากว่าแกขลาดกลัวตายแล้วก็ไปคอยกันที่เจดีย์องค์นั้นแหละประเดี๋ยวก็จะตามออกไป เปลี่ยนรีบรับคำครับครับดีเหมือนกันครับ พูดจบเขาก็เดินไปจากที่นั้น ขุนโจรเกือบจะหัวเราะออกมาดังๆเพราะขบขันในความขลาดของเจ้าเปลี่ยน ครั้นแล้วเขาก็ถือ เอ็ม ทรี คู่มือคลานคืบเข้าไปหาพวกโจรซึ่งอยู่ในพิธีของการปล้นจนกระทั่งเข้ามาในระยะใกล้ชิด เสือดำคลานใกล้เข้ามาจนระยะกระชั้นชิดก็ได้ยินเสียงเสือจรพูดกับบริวารของเขาอย่างถนัด เราขอพรเทพยดาอารักษ์และก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายแล้วข้าขอบอกพวกเจ้าว่าการปล้นไอ้บุญมากคืนนี้จะเป็นการปล้นครั้งสำคัญยิ่งของข้า เพราะไอ้บุญมากเป็นนักเลงเต็มตัวยังไงซะมันก็คงจะสู้เราจนยิบตาฉะนั้นคำสั่งของข้าก็คือเมื่อขึ้นเรือนไอ้บุญมากได้ต้องสังหารคนในบ้านให้หมดลูกเด็กเล็กแดงหรือคนแก่อย่าไว้ชีวิตเป็นอันขาดไอ้บุญมากมันเยาะเย้ยเหยียดหยามนายของเราแล้วก็ยังโอหังไม่ยอมจ่ายเงินให้เราตามที่ขอฉะนั้นเราต้องปล้นและก็ฆ่าให้เรียบดื่มเหล้าไว้พวกเราดื่มเพื่อโชคชัยของเราในคืนวันนี้ปล้นไอ้บุญมากแล้วข้าจะพาพวกเองหนีออกสุพรรณบุรีและที่นั่นเราอาจจะได้ปะทะกับไอ้ดำเจ้าของถิ่นกองโจรของเราจะต้องใหญ่ยิ่งที่สุดในไม่ช้าเนี่ย เสือดำยก เอ็ม ทรี ขึ้นประทับแล้วร้องตะโกนขึ้นดังๆไอ้จอนชะตาของมึงหนักถึงคาดแล้วพูดจบเขาก็เหนี่ยวไกทันทีเสียง เอ็ม ทรี ดังสนั่นหวั่นไหวขุนโจรของเสือจรพังะหงายตายคาที่จรกับพรรคพวกอีกสามคนเข้าใจว่าตำรวจมาล้อมจับก็ลุกขึ้นวิ่งหนีไปที่ศาลเพียงตาคว้าปืนยิงเร็วของตัวขึ้นมาพร้อมที่จะทำการต่อสู้แบบสุนัขจนตรอก ขุนโจรกระหน่ำปืนเข้าไปอย่างไม่ปราณีกระสุนนัดหนึ่งถูกหน้าผากเสือจรทะลุท้ายทอยเสือร้ายยกมือไขว่คว้าอากาศแล้วล้มหวบลงข้างศาลเพียงตานั้นในเวลาไล่ๆกันกระสุนปืนของเสือดำก็สังหารบริวารของเสือจรสิ้นชีวิตอีกหนึ่งศพ เจ้าหนุ่มฉกรรจ์สองคนที่ยังมีชีวิตอยู่หมอบราบกับพื้นดินยกคาบายยิงมาทางเสือดำอย่างดุเดือดขุนโจรอยู่ในที่อับกระสุนจึงได้เปรียบสมุนของเสือจรมองไม่เห็นเขาเมื่อเสือดำคลานมาทางซ้ายเปลี่ยนที่ยิงใหม่และปล่อยกระสุนออกไปอีกหนึ่งชุดสมุนทั้งสองของเสือจรก็สิ้นชีวิตนอนตายอยู่กับปืนของเขานั่นเองด้วยการยิงอันแม่นยำของขุนโจรผู้นี้ เจ็ดชีวิตนอนตายเรียงกันในท่าต่างๆเสือดำผุดลุกขึ้นเดินออกมาจากที่กำบังใบหน้าของเขายิ้มแย้มแจ่มใสเขาก้มลงคว้าทอมสันของเสือจรขึ้นสะพายบ่าข้างหนึ่งและหยิบสเตนอีกกระบอกหนึ่งขึ้นสะพายบ่าอีกข้างหนึ่งแมกกาซีนปืนหลายตับถูกเสือดำยึดไว้เก็บมันบรรจุกระเป๋าเสื่อจนเต็ม เหมือนกับไม่มีเหตุการณ์อะไรขุนโจรพาตัวเดินออกไปจากที่นั้นอย่างใจเย็นเขาไม่ได้สนใจในชัยชนะอันง่ายดายของเขาเลยเขาสนใจกับอาวุธปืนที่ยึดได้มากกว่าเพราะมันจะเป็นเขี้ยวเล็บของเขาต่อไป เสียงปืนยิงเร็วที่ดังระรัวเมื่อตอนใกล้ค่ำทำให้ประชาชนชาวกาญจนบุรีอกสั่นขวัญแขวนไปตามกันเจ้าหน้าที่ตำรวจหลายคนรีบรุดไปยังที่เกิดเหตุพร้อมด้วยอาวุธปืนครบครัน หลังจากนั้นเสียงโจทย์ขานกันในเรื่องนี้ก็แพร่สะพัดไปทั่วกาญจนบุรีอย่างรวดเร็ว เสือจรกับสมุนโจรของเขาถูกยิงตายหมด ขณะที่ทำพิธีปล้นตำรวจสันนิษฐานว่าคงมีพวกโจรคณะใดคณะหนึ่งลอบสังหารเสือจรกับพรรคพวกแต่ไม่มีใครกล้ากล่าวขวัญถึงเจ้าพ่อสุพรรณบุรีเลย คืนวันนั้นเองเสือดำได้วางแผนการเข้าปล้นบ้านสิงโตไว้เรียบร้อยและโชคช่วยขุนโจรอีกตามเคยเพราะหลังจากยี่สิบนาฬิกาแล้วท้องฟ้าก็มืดครึ้มเต็มไปด้วยพยับฝนและในราวยี่สิบเอ็ดนาฬิกาพระพิรุณก็เริ่มพรำ ขุนโจรปรากฏตัวขึ้นในเขตบ้านของจอมนักเลง ผู้เป็นลูกพี่ของเสือจร มันเป็นเวลายี่สิบสองนาฬิกาเศษ บ้านของสิงโตเป็นเรือนชั้นเดียวแบบบังกะโลทันสมัยเพิ่งปลูกเสร็จเมื่อสองเดือนที่แล้วมานี้เอง สิงโตอยู่บังกะโลหลังนี้ตามลำพังส่วนคนรับใช้ของเขาสองสามคนอยู่ที่ห้องแถวชั้นเดียวทางสวนหลังบ้านห่างจากตัวเรือนเกือบร้อยเมตร แสงตะเกียงแบบสมัยใหม่ดวงหนึ่งส่องสว่างอยู่ในห้องนอนของสิงโตเสือดำยืนสังเกตการอยู่ข้างเรือนเกือบครึ่งชั่วโมงเขามากับเชยลูกน้องคนสนิทของเขาเพียงสองคนเท่านั้นและมีความมุ่งหมายที่จะปล้นเงียบ เชยเอ็งไปหาอะไรมาให้ข้ารองเท้าปีนขึ้นหน้าต่างห้องหน่อยเถอะวะ ขุนโจรพูดกับสมุนของเขาอย่างแผ่วเบาที่สุด ข้าคิดว่าห้องที่มีแสงไฟสว่างผิดปกตินั่นแหละคือห้องนอนของเจ้าสิงโต สมุนของเขารับคำสั่งเดินไปทางซ้ายมือด้วยความระมัดระวังสักครู่หนึ่งเชยก็แบกบันไดไม้ไผ่อันหนึ่งยาวประมาณวาเศษเดินตรงเข้ามา เสือดำปลดทอมสันออกจากบ่าเดินนำหน้าเจ้าเชยตรงไปยังหน้าต่างห้องนอนสิงโตเสียงฝนและเสียงลมดังอยู่ตลอดเวลาคนของจอมนักเลงหลับนอนกันหมดแล้ว เจ้าเชยนำบันไดไม้ไผ่พาดลงกับตัวเรือนปลายบันไดห่างจากหน้าต่างเพียงศอกเดียวเท่านั้น ปีนขึ้นไปเถอะพี่ดำ ขุนโจรส่งทอมสันให้สมุนของเขาเอาเอ็งเอาปืนนี่ไว้และถ้าข้ากระโดดเข้าไปในห้องได้แล้วล่ะก็รีบปีนตามข้าขึ้นไปจำไว้ว่าถ้าข้าพลาดพลั้งเสียท่าไอ้สิงโตแล้วก็เอ็งจะต้องใช้ทอมสันกระบอกนี้สังหารไอ้สิงโตให้ได้ พูดจบขุนโจรก็ปีนขึ้นไปตามขั้นบันไดไม้ไผ่ด้วยความระมัดระวัง ในเวลาเดียวกันนั้นเองร่างอันสูงใหญ่ของสิงโตกำลังยืนอยู่หน้าตู้นิรภัยใบใหญ่เขาเพิ่งเสร็จจากการคิดบัญชีลูกหนี้เมื่อครู่นี้และเมื่อนำเอกสารของลูกหนี้เข้าไปเก็บไว้ในเซฟตามเดิมสิงโตก็ถือโอกาสตรวจข้าวของอันมีค่าต่างๆในตู้นิรภัย ธนบัตรราคาต่างๆวางกองรองซ้อนกันเป็นระเบียบเรียบร้อย ในกล่องกระดาษทางขวามือ คือเครื่องเพชรและทองรูปพรรณซึ่งเป็นสมบัติของเขาที่ได้รับส่วนแบ่งมาจากลูกน้องที่ปล้นได้สิงโตได้สร้างความเป็นปึกแผ่นด้วยอาชีพทุจริตและทุกวิถีทางที่จะก่อให้เกิดรายได้แก่เขา ร่างของเสือดำค่อยๆก้าวข้ามหน้าต่างเข้ามาเงาวูบที่เกิดขึ้นทำให้สิงโตหันขวับมาทางขุนโจรทันทีสิงโตใจหายวาบเมื่อเห็นปืนพกรีวอลเวอร์ทั้งสองกระบอกในมือเสือดำจ้องหมายระดับหน้าอกของเขาสิงโตจำเสือดำได้ดี พินจอมนักเลงอุทานขึ้นดังๆเสือดำพยักหน้าแล้วหัวเราะทรุดตัวนั่งบนเท้าแขนเก้าอี้ตัวหนึ่งในเวลาไล่ๆกันเจ้าเฉยก็ปีนหน้าต่างเข้ามาพยายามวางท่าทางให้ภาคภูมิเหมือนลูกพี่ของเขาจ้องทอมสันมาที่ร่างของสิงโต ไม่ต้องตกใจสิงโตกันมาเพียงสองคนเท่านั้นแหละแล้วกันก็ต้องขอโทษแกที่เข้ามาในลักษณะเช่นนี้ สิงโตหน้าซีดเผือดแกเป็นใครพินและแกต้องการอะไรจากกัน ขุนโจรเก็บปืนพกใส่กระเป๋าลุกขึ้นเดินเข้ามายืนเผชิญหน้ากับจอมนักเลงอย่างองอาจ ทำใจดีๆไว้สิงโตกันยินดีบอกให้แกทราบว่ากันก็คือรพินหรือเสือดำนั่นเอง สิงโตมีท่าทีเหมือนกับจะเป็นลมล้มลงณที่นั้น อภินิหารและความเก่งกาจของขุนโจรผู้นี้เขาทราบดีและไม่นึกฝันเลยว่าชายหนุ่มผู้ที่เคยชกกับเขาตัวต่อตัวจะเป็นเสือดำจอมโจรซึ่งชาวกาญจนบุรีและสุพรรณบุรีเกรงกลัวอย่างที่สุดเสือดำแกหรือนี่จอมนักเลงพูดเสียงสั่นเครือถูกแล้วอย่าสงสัยอะไรเลยสิงโตกันมาหาแกในเวลาแบบนี้ก็เพราะกันกำลังเดือดร้อนอยากจะได้เงินใช้บ้างกันทราบดีว่าแกร่ำรวยมากแล้วก็เป็นหัวหน้าพวกปล้นในเมืองนี้อย่าปฏิเสธเลยสิงโตกันยินดีที่จะบอกแกว่าไอ้จอนกับพวกของมันซึ่งเป็นลูกน้องของแกถูกกันยิงตายเหมือนกับหมากลางถนนเมื่อตอนใกล้ค่ำนี่ สิงโตเหงื่อแตกขนาดนี้เสือดำก็คือพระกาฬนั่นเอง เพื่อนจะต้องการสักเท่าไหร่บอกมากันยินดีจ่ายให้เพื่อนเดี๋ยวนี้แหละ เขาพูดกับขุนโจรอย่างดีที่สุด เสือดำอมยิ้ม กันต้องการทุกสิ่งทุกอย่างในตู้เซฟของแกเฮ้ยเขาอุทานลั่นแม้กระทั่งเอกสารสัญญากู้อย่างนั้นเหรอเสือดำโปรดสงสารและเห็นใจกันบ้างเงินสดและเครื่องเพชรทองรูปพรรณมีอยู่เท่าไหร่แกเอาไปเถอะแต่เอกสารสัญญากู้สัญญาจำนองต่างๆไม่มีประโยชน์อะไรสำหรับแกเลย เสือดำหัวเราะเดินมาที่โต๊ะข้างเตียงนอนหยิบบุหรี่ในกระป๋องเปิดจุดสูบมวนหนึ่งแล้วก็พูดกับสิงโตถูกแล้วสิงโตเอกสารสัญญากู้เหล่านี้ไม่มีประโยชน์อะไรก็กันหรอกแต่มันจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นบุญกุศลแก่คนจนทั้งหลายที่ตกเป็นทาสน้ำเงินของแกการรู้ดีว่าแกออกเงินให้เขากู้ด้วยเล่ห์เหลี่ยมพลิกแพลงเพื่อรีดดอกเบี้ยที่กฎหมายกำหนดให้สัญญาทุกฉบับแกทำขึ้นโดยลูกหนี้ของแกทุกรายจะต้องเสียเปรียบทุกประการขอให้กันเถอะสิงโตกันจะทำลายมันเสียช่วยชาวเมืองกาญอีกมากรอดพ้นจากแอกไถของแก พูดจบเขาก็เดินมาที่ตู้ยืนใบหนึ่งเปิดออกแล้วหันมาทางลูกน้องของเขาเชยเว้ยตอนสิงโตเข้ากรงนี้ทีเถอะวะถ้าลำบากนักก็ยิงมันทิ้งซะเลยฝนกำลังตกแบบนี้ไม่มีใครได้ยินเสียงปืนหรอก เจ้าเชยปราดเข้ามาหาและโดยไม่ต้องออกคำสั่งอำนาจของทอมสันก็ทำให้สิงโตยอมเดินเข้าไปในตู้ยืนใบใหญ่นั้นเจ้าเชยเปิดประตูตู้ทันทีมีหนำซ้ำลั่นกุญแจอีกด้วย ขุนโจรมองดูธนบัตรและข้าวของต่างๆในตู้นิรภัยอย่างชื่นชมครั้นแล้วเขากับสมุนร่วมใจก็ลำเลียงข้าวของในตู้เซฟบรรจุลงในกระเป๋าเดินทางใบหนึ่งซึ่งวางอยู่ใต้เตียงนอนการปล้นเงียบได้ผ่านพ้นมาอย่างเรียบร้อยและเป็นการปล้นที่ง่ายดายที่สุดเจ้าทรัพย์ถูกขังอยู่ในตู้แคบๆเสือดำกับสมุนของเขาช่วยกันเก็บทรัพย์สินของสิงโตอย่างสบายใจ รุ่งขึ้นจากวันที่สิงโตถูกปล้นข่าวก็แพร่สะพัดไปทั่วกาญจนบุรีอย่างรวดเร็ว เสือดำเข้ามาอาละวาดในเมืองกาญแล้วประชาชนอกสั่นขวัญแขวนไปตามๆกัน เศรษฐีบางคนรีบเผ่นเข้ากรุงเทพเพราะหวาดภัยเสือดำเจ้าหน้าที่ตำรวจออกสืบหารังของขุนโจรเป็นจ้าละวันแต่เสือดำก็ยังคงลอยนวลอยู่ในกาญจนบุรีนั่นเอง การปล้นสิงโตทำให้ขุนโจรกับบริวารสุขสบายไปตามกันเพราะได้เงินสดถึง แปดหมื่น บาทเครื่องเพชรและทองรูปพรรณอีกมากมายเขาแบ่งเงินให้บุญมาก หนึ่งหมื่น บาทนอกนั้นก็จัดการเฉลี่ยให้พวกบริวารและตัวเขาด้วยความยุติธรรม สิงโตจอมนักเลงแห่งกาญจนบุรีหายไปจากเมืองกาญแล้วเขาอับอายอย่างที่สุดที่ถูกขุนโจรสุพรรณบุรีลบเหลี่ยมและทำให้เขาสิ้นเนื้อประดาตัว เอกสารสัญญากู้เงินต่างๆเสือดำยึดเอาไปทำลายหมด เสือดำช่วยให้ลูกหนี้ของสิงโตได้เป็นไทยแก่ตัวเองหลายสิบราย เมื่อเสือใหญ่เข้ามาอาละวาดบรรดาเสือเล็กๆในกาญจนบุรีก็เพ่นหนีไปอยู่ที่อื่นเพราะเกรงว่าตนจะถูกฆ่าตายเช่นเดียวกับเสือจรที่ตกเป็นเหยื่อกระสุนปืนยิงเร็วของเสือดำในระยะเผาขน ความยิ่งใหญ่ของเสือดำราวกับจอมทัพเป็นที่เกรงขามแก่บรรดาประชาชนชาวกาญจนบุรีโดยทั่วหน้า ธนบดีผู้มั่งคั่งหลายคนอยากจะอ่อนน้อมกับเสือดำแต่ก็ไม่สามารถจะติดต่อกับขุนโจรผู้นี้ได้ รังของเขาเป็นสถานที่อันมิดชิดและปลอดภัย บุญมากเท่านั้นที่ทราบดีแต่ทุกคนยอมตายดีกว่าจะเปิดตำแหน่งแห่งที่ของเสือดำให้ใครรู้